มันไม่กินนะลุกไปกินปะไปกินข้าวปะ ไอ้นวลเก่งนะอยู่คนเดียวนะนวลนะ นวลอยู่คนเดียวเก่งจังวะ นะ อยู่คนเดียวเก่งจังวะ พวกหายหมด นอนเลย มันเย็นแล้วนอนตรงนี้มันเย็นดี แม่มาหาไอ้นินไอ้นินไปไหนวะ นะนวล ไอ้นินไปไหนวะ อิ่มแล้วเหรอ ด่างอิ่มแล้วข้าวอิ่มแล้ว แดดก็ร้อน แดงมันไม่กินข้าวเลยเนี่ย มากับใครเนี่ยใครเอามาเนี่ย ช่วยด้วยเอามาทิ้งกันโอ้ ลูกไม่กินไปไปกินข้าวหมดไปไปมาลูกไป กินข้าวหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเลยไป ไป ทำมั่นอ้วนปึ๊กปักเลยเนี่ย ไอ้แดงทำมั่นแล้วอ้วนตุ๊บเลย ไม่ขึ้นไปบนนู้นก่อนมา มา ไป ขึ้นไปนู้นกัน ขึ้นไปบนนู้นกัน อึ๊บ อึ๊บขึ้นไว้เห็นป่ะ ฮะ มันร้อนลูกมันร้อนไม่ต้องมา มันร้อนแดด คนหาปลากัน เต็มหมด น้ำแห้ง โอ้ปลาโดด ปลาโดดตัวเบ้อเร่อเลย เสียงแม่ครัวดาวอังคารตำพริกลั่นมายันนี่เนี่ย นี่เต็มเข่าเลย หมอก ปลาอะไรเนี่ย ตัวใหญ่แท้ หนีเบ็ดเขาให้ดีนะ ปลาอีสก ใหญ่มาก จุดชมวิว จุดชมวิว ไอ้นวลไปไหนแล้วนวล นวล นวลไปไหนแล้ววะ